จากข่าวเช้าที่ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเปลี่ยนคุกให้เป็นซ่องนะครับ ก็มีตัวละครคนไทยที่โดนหางเลขไปด้วยก็คือคุณกันกันถาวรนะครับ เพราะว่ามีคนเห็นในกล้องวงจรปิดว่ามีการเดินอูอีอยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นการเดินอูอีกับภรรยาหรือเปล่า คราวนี้ก็มีการสัมภาษณ์คนที่เคยเจอคุณกันในคุกครับเขาบอกว่าคุณกันเนี่ยเป็นระดับสมเด็จเลยนะในคุกเนี่ย
มีอดีตผู้ต้องขังคนหนึ่งที่ยืนยันว่าเคยเจอกับนายกันพร้อมกับบอกว่านายกันอยู่ในระดับที่มีการตั้งฉายากันภายในเรือนจำว่าระดับสมเด็จ
ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้จักว่าสมเด็จเป็นยังไงนะครับ ผมเคยคุยกับพี่เอิญวัดใหญ่เอาไว้นะครับ ไปรู้จักกับสมเด็จเลยครับ ทุกวันนี้ต้องเรียกคุณกันแล้วนะครับว่าสมเด็จกัน
แล้วเขาบอกว่าเข้ามาแล้วมีฐานะ
อืมถ้ามีฐานะเขาจะเรียกสมเด็จ
เป็นอะไร <laughs> เหมือนพระสมเด็จเงี้ยเหรอ
แล้วมี แล้วใช่ สมเด็จพิมพ์นิยม ถ้าไม่มีผีไง ผีลอยน้ำผีไม่มีญาติอุทิศส่วนกุศลแต่ถ้ามีเนี่ยเป็นสมเด็จตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอน มีสมเด็จเก๊ก็มีนะ
อืมอืมอืม
มีตังค์แค่ช่วงแรกๆหลังๆแผ่ว หลังๆโอ้สมเด็จจะมีแต่คนห้อมล้อมคนรักใคร่มากกลัวพระบิ่น
อืม
กลัวพระชำรุดเนี่ยสมเด็จคือบ้านไหนมีสมเด็จบ้านนั้นไม่อดไปยาวๆคือว่าญาติถึง
สมเด็จก็จะมีพุทธคุณให้มีเขาเรียกมีเมตตาให้
มี มีเมตตามหานิยมคือบ้านไหนมีอย่างนี้อยู่บ้านนั้นรับประกันว่าไม่อดอิ่มบ้านนั้นอิ่ม
ถ้างั้นสมเด็จเนี่ยก็ต้องเสริมพุทธคุณให้ตัวเองด้วย
ใช่
ถึงจะอยู่ได้ต่อ
ใช่ใช่ใช่บางคนเนี่ยผมเคยเห็นนะมีญาติญาติถึงแต่ไม่เอาใครเลยก็มีเขาก็จะไม่มองว่าเป็นสมเด็จเขาจะมองว่ามึงอะเสื่อมเขาจะมองว่ามึงอะ
อ๋อของเสื่อมพระเสื่อม
มึงไม่เอาใครอะ มึงไม่สมควรไม่สมกับคำว่าสมเด็จมึงไม่เอาใครเลยอ่ะมันจะมองว่ามันเข้ากับคนไม่ได้คือมันไม่เอาคนสองคนก็ไม่เอามันอย่างเงี้ยคนเขาจะไม่มองเป็นสมเด็จแต่สมเด็จคือมาแล้วต้องสมเด็จจริงอ่ะไอ้เพื่อนพ้องน้องเพื่อนแก๊งบ้านเราต้องมีเว้ยไม่ให้อดกันเว้ยคืออย่างเงี้ยคือเขามีเงินมาจากข้างนอกเขาเหลือมาจากนอกทีนี้ก็อยู่ที่เขาจะมีพระเดชหรือพระคุณเท่าไหร่จะอยู่ให้โลกจำให้คุกจำไหมอะไรประมาณนี้
สมเด็จก็สามารถเป็นขาใหญ่ได้
ได้ได้ขายใหญ่ด้วยเขาเรียกว่าแรงตามบิน
ถ้าแบบใจถึงนะอะไรยังไงถึง แรงตามบิน
บินมีเยอะ
อ๋อแรงตามบินนะฮะ
เอาจริงนะคนคุกอะถ้าคนไม่มีตังค์ทำอะไรมันห่อเหี่ยวไปหมดนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะบู๊กับใครเงินในบุ๊กก็มีอยู่ศูนย์บาทเนี่ยจะทำอะไรก็คิดภาวะพะวงไปหมดมันไม่กล้าไงแต่คนมีตังค์มันกล้าวัดหมดเนี่ย
อืมฮึ
กูจะกระทืบไปนั่นอะไรอย่างนั้นกูกูขังซอยกูก็ไม่อดนะวะ
อืมฮึ
กูมีอะไรกูก็ไม่อดอะไรเงี้ยคนคุกมันเป็นอย่างนี้
อืมฮึ สมเด็จนี้ผู้คุมรักด้วยไหมครับ
อ้าวมีไง
<laughs>
รักใคร่เป็นที่รักใคร่หมด อ้าวผมกล้าพูดนะบางเรือนจำเนี่ยเจ้าหน้าที่พูดกับสมเด็จดีๆเนี่ยพูดเพราะๆมีเงินใช้นะ
อืม
บริการดีๆเขาให้เงินใช้นะ
อืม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 
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้